ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำ
อุ๊ย
เอ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้
รถเป็นอะไรเหรอคะคุณปานธง
มันไม่ติดนะครับ แม่แย่จังเลย มันติดติดดับๆมาหลายวันแล้วนะครับ ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมาพังเอาวันนี้
โอ้
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมฝากคุณอาริตาลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คเครื่องยนต์ดู
ค่ะ
นะครับ รบกวนหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ <laughs> ผมรู้แล้วครับ คือขั้วแบตเตอรี่มันหลวมนิดหน่อยนะครับผมขยับแล้วยังไงเดี๋ยวคุณริตาลองสตาร์ทรถดูนะครับ
ได้ค่ะ ยังไม่ติดเลยค่ะ
เหรอครับแม่
ลองอีกทีนะคะ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ
ติดแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้ตอนที่คุณปานธงสตาร์ทรถนะคะคุณปานธงเข้าเกียร์ไปที่ตัว
อ๋อครับ
D ค่ะมันก็เลยสตาร์ทไม่ติด
โอ้เหรอครับแม่ ผมนี่แย่จังเลยโอ้อายจังโอ้เอางี้ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณอริตาลองขยับรถมาข้างหน้าดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะดูว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันกระตุกหรือเปล่า
ได้ค่ะ
นะครับ โอ้ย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 
คุณปานทองเป็นอะไรหรือเปล่าคะโดนตรงไหนคะ
ขาครับ คุณริตาขับรถชนขาผมครับ
โอ๊ย ตายแล้วขอโทษจริงๆค่ะฉันมัวแต่มองทางไม่ได้มองคุณเลยอะเป็นอะไรหรือเปล่าคะไปหาหมอดีกว่านะคะไปโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอกครับ คงไม่ได้เป็นอะไรมากครับเพราะว่าคุณริตาเนี่ยไม่ได้ชนแรงนะครับ แต่ผมว่า ผมคงจะขับรถกลับบ้านไม่ไหว ยังไงเนี่ย ผมรบกวนคุณริตา ช่วยขับรถไปส่งบ้านผมได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะงั้นรีบไปเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่อยๆค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะฉันนี่แย่จริงๆเลยอะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ็บมากไหมคะ
ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมประมาทเองครับ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันต้องขอโทษคุณ
โอ้ยโอ้ย
ไหวไหมคะ
โอ้ยครับ
ค่อยค่ะ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย ผมว่ามันคงฟกช้ำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเอายามาทาคงจะหายโอ๊ย
งั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งพักนะคะเดี๋ยวฉันจะบีบยามาทาให้นะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่อยๆค่ะ
โอ้ย
เจ็บใช่ไหมคะ
ครับครับ โอ้ยโอ้ย
นั่งพักตรงนี้นะคะ
โอ้ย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 
โอ๊ย โอ๊ยคุณปานทอง
โอ้ยโอ้
เจ็บนะคะ
เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยตรงไหนคะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บไปหมดเลยครับโอ้ย
ตรงไหนคะคุณปานทอง เดี๋ยวลิตาช่วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ข้างล่างนี่ครับ
ยาอยู่ที่ไหนอะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ทำบัตรสีอะไรกัน
คุณปานทองเขาขาเจ็บอะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยคุณอย่าเข้าใจผิดนะคะ
เกิดอุบัติเหตุเหรอ เจ็บขานิดหน่อย เจ็บขานิดหน่อย
คุณปานทอง
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
นี่
ชินภัทรนี่มันไม่ได้เจ็บจริงหรอกมันหลอกเธอไอ้ตา คนช่วยมึงไงมึงพูดดีๆไม่รู้เรื่องหรอกถอยไป
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชินภัทรเฮ้ย
คุณชินภัทรนี่ใจเย็นๆก่อนได้ไหมอะทำไมต้องใช้ปืนตัดสินปัญหาอย่างนี้ทุกทีเลยนะ
ถอยไปอริตา
คุณชินภัทร
ฉันบอกให้ถอยไปไง
ใจเย็นๆได้ไหมคะ
เฮ้ย
โอ๊ย
โธ่เฮ้ย
บอกให้ใจเย็นๆคุณชินภัทรฟังฉันก่อนสิ
อริตาฉันบอกให้หลีกไปไงเล่า
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยคุณอริตา ถอยไปปานพงศ์ อย่าแตะต้องอริตานะ ถอยไป ถ้ามึงยุ่งยากมาอริตาอีก มึงตายแน่ เธอนะแม่ตัวดี มานี่เลย
โอ๊ย
ไปกลับบ้าน
สักวันหนึ่งอาริตาก็ต้องเป็นของกู แล้วมึงเนี่ยแหละจะตายไอชินภัทร ตายทั้งเป็นเนี่ย
ชินภัทรน่ะไปร่วมชั่วโมงแล้วนะป้ากลัวจะเกิดเรื่องจังเลย ออดออด
ครับ
เอารถออกเถอะไป
ครับ อุ๊ยคงจะไม่ต้องแล้วล่ะครับคุณชินภัทรมาแล้วนน
ลงมาสิ
ไม่ โอ๊ยนี่
ต้องให้อุ้มด้วยเลยนะลงมา
โอ๊ยเจ็บนะ
ลีลานักนะ
นี่คุณเบาๆหน่อยได้ไหมแล้วมันเจ็บนะ
ก็อยู่เฉยๆสิ มานี่เลย
โอ๊ย
เจอเมียที่ไหนล่ะ สวนยางปานทองใช่ไหม
มานี่ โทษนะครับแม่มานี่
คุณชินภัทรเบาๆได้ไหม
พี่ชินภัทรโมโหกลับบ้านมาแบบนี้นุชว่าต้องไปเจอพี่เขาที่สวนยางพี่ปานธงแน่ๆเลยค่ะ
ฉันจะบ้าตายแต่งงานได้วันเดียวนางลิตาก็สวมเขาให้ลูกชายฉันละ
เจ็บนะคุณชินภัทรปล่อยนะ
เลยไปเลย
โอ๊ย
ฉันบอกใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับมันอีกอะฮะ
ก็แม่คุณไม่อยากให้ฉันอยู่บ้านนี่ฉันก็ออกไปยิงปืนเล่นที่สวนคุณปานทอง พอขากลับฉันขับรถชนเขาอะค่ะเขาเจ็บฉันก็อยู่ดูอาการเขาว่าแค่นั้นน่ะ
ไม่ได้ดูอย่างเดียวละมั้ง หอถ้าฉันไปช้านิดเดียวอะคงได้ปล้ำมันกลางบ้านไปแล้วสิฮะ โอ้คิดถึงมันมากใช่ไหมอย่างว่านะวัวเคยค้าม้าเคยขี่
คุณชินภัทร
ชอบแบบนี้ใช่ไหมโอ้ย
ช่วยด้วยปล่อยนะ บอกให้ปล่อยเอาไว้ คุณชินภัทร
ชอบแบบนี้ใช่ไหมเหรอไอ้ปานธงมันทำแบบไหนฮะบอกฉันสิ นี่นะเฮ้ย อ้าวโอ๊ย โอ๊ย
อย่าเข้ามานะ
นี่ปืนนี่ปานธงนี่ เธอเก็บไว้จริงๆ เธอโกหกฉัน
ก็ทำไมล่ะ ก็ฉันอยู่ใกล้กับคนบ้าแบบคุณเนี่ยฉันก็ต้องมีเครื่องป้องกันตัวไว้แบบนี้นั่นแหละ
ทำไมฮะ จะยิงฉันเหรอ
คุณก้าวอีกก้าวหนึ่งฉันยิงจริงนะ
เอาสิ ยิงฉันเลยเอาเลย ยิงเลย
คุณชินภัทร
เอามานี่อริตา
ปล่อยนะ
เอาปืนมานี่นะ
ไม่ให้
เอาปืนมาให้ฉัน
ไม่ให้
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ปล่อยคุณนั่นแหละปล่อย
อริตา ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่เอาคืนมันนะ
ฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่ปล่อย คุณชินภัทร
ฉันรู้ว่าเธอเกลียดฉัน แต่ไม่คิดว่าถึงขั้นอยากจะฆ่าให้ตาย
คุณชินภัทร ไม่นะคะ
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน
ชินภัทรเกิดอะไรขึ้นนะลูกแม่ได้ยินเสียงปืนน่ะ นี่หลอนยิงลูกชายฉันเหรอ เป็นไงบ้างลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ กระสุนแค่ถาก
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมอะ
เสียใจด้วยนะอริตา ดวงฉันยังไม่ถึงคาด
คุณชินภัทร ฟังฉันก่อนสิคะ
นี่ หล่อนอย่าตามไปรังควานนะ ฉันไม่เอาหล่อนเข้าคุกกับบุญแล้ว ชินภัทรใจเย็นใจมาจริงๆ
คุณชินภัทร
พี่ชินภัทรคะรอนุชด้วยค่ะนุชไปด้วย
ไม่ต้อง
คุณชินภัทร คุณชินภัทร พี่ออดไปกุญแจรถให้ลิตาทีสิคะลิตาจะตามคุณชินภัทรไป
รอสักครู่ครับ
เร็ว
ไม่ต้อง
รอสักครู่
ให้ชินภัทรไปสงบสติอารมณ์บ้างเผื่อจะคิดได้ หล่อนน่ะปั่นหัวเขาจนเห็นผิดเป็นชอบแล้วแล้วยังจะคิดฆ่าเขาอีกเหรอ หัวใจหล่อนน่ะมีเลือดมีเนื้อหรือเปล่าฮะอลิตาหรือว่าเป็นหินถึงที่อำมหิตผิดมนุษย์อย่างนี้
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มัน